หุ้นน่าสืบในสัปดาห์นี้เป็นอีกหนึ่งหุ้นใหญ่ขวัญใจนักลงทุนที่ถูกมองว่าโดนผลกระทบจำกัดจากวิกฤตโควิด -19 เราลองพูดถึงหุ้น ADVANC ซึ่งเราจะไปสืบพร้อมกันว่าโดนผลกระทบจากโควิด -19 มากน้อยแค่ไหน ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วหรือยัง แผนการลงทุนและการขยับตัวจาก 4G ไป 5G เป็นอย่างไร เพื่อดูว่ายังน่าลงทุนในระยะยาวอยู่หรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon ราคาหุ้น ADVANC จากกราฟรายไตรมาสจะเห็นว่าภาพใหญ่ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น แต่เมื่อครั้งประมูล 4G ที่ต้นทุนสูงลิ่ว ก็ทำให้ราคาหุ้นปรับฐานแรง แถมล่าสุดโดนวิกฤตโควิด -19 ราคาหุ้นจึงปรับตัวลงต่อเนื่องมา 4 ไตรมาสแล้ว ADVANC นับเป็นหุ้นที่โดนผลกระทบจากโควิด -19 จำกัด เพราะไตรมาสที่ 2 ซึ่งเป็นช่วงแย่สุดจากมาตรการล็อกดาวน์ แต่กำไรปกติกลับหดตัวเพียง 17% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ผลการดำเนินงานของ ADVANC ภายหลังถูกกดดันจากต้นทุนคลื่น 4G กำไรก็อ่อนตัวลงจากปี 58 ที่ทำได้เกือบ 40,000 ล้านบาท เหลือ 30,000 ล้านบาทในอีก 4 ปีต่อมา แม้ปีก่อนจะเริ่มเห็นการกลับมาโตของกำไรที่ 5% แต่ปีนี้กลับโดนวิกฤตโควิด -19 ทำให้กำไรครึ่งปีแรกลดลงไปราว 10% ADVANC เป็นผู้นำในธุรกิจค่ายมือถือ ทั้งจากส่วนแบ่งรายได้และฐานลูกค้า ที่ล่าสุดมีจำนวนลูกค้าทั้งหมดกว่า 41 ล้านเลขหมาย แม้จะเป็นผู้นำในธุรกิจค่ายมือถือ และโดนผลกระทบจากโควิด -19 จำกัด แต่โควิด -19 ที่ยังไม่จบ จึงเกิดคำถามว่า ADVANC ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วหรือยัง และการลงทุนใหญ่ครั้งใหม่กับ 5G จะทำให้ ADVANC ยังน่าลงทุนในระยะยาวอยู่หรือไม่ เมื่อรวบรวมประมาณการกำไรจากบทวิเคราะห์ พบว่ากำไรปีนี้ของ ADVANC เสี่ยงหดตัวประมาณ 8-14% แต่การฟื้นตัวจะเป็นไปในลักษณะค่อยเป็นค่อยไป อาจใช้เวลามากกว่า 3 ปี ถึงจะกลับมาเท่ากับปี 62 ขณะที่ทิศทางการดำเนินธุรกิจของ ADVANC ธุรกิจหลักนับว่าเสี่ยงถูก disrupt ต่ำและพร้อมปรับตัวอยู่เสมอกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ล่าสุดกับการลงทุน 5G ที่นักวิเคราะห์มองว่าเป็นโอกาสเพิ่มการเติบโตในระยะยาว โดย ADVANC วางงบลงทุน 5G ปีนี้ไว้ 35,000 ล้านบาท อีกทั้งยังขยับตัวใช้ช่องทางดิจิทัลหาลูกค้าเพิ่มอีกด้วย อย่างไรก็ตามภาพการลงทุน 5G ไม่ชัดเจนเท่า 4G เนื่องจากการลงทุน 4G เป็นการลงทุนสำหรับตลาดในวงกว้าง แต่การลงทุน 5G จะค่อยเป็นค่อยไป ขึ้นอยู่กับความต้องการของตลาด และยังไม่มีข้อมูลงบการลงทุน 5G ในปีหน้า เพราะบริษัทยังต้องปรับงบลงทุนให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด อีกทั้งงบลงทุน 35,000 ล้านบาทนี้ ไม่ได้ลงทุนเฉพาะ 5G เท่านั้น แต่ยังสำหรับการขยายเครือข่าย 4G ด้วย โดย ADVANC มีแผนเปิดตัวแพ็กเกจ 5G ซึ่งสามารถเข้าถึงเนื้อหาของ 5G เช่น Virtual Reality หรือ VR ในราวเดือนตุลาคมนี้ โดยบริษัทคาดว่าแพ็กเกจนี้จะช่วยเพิ่มรายได้เฉลี่ยต่อเลขหมายขึ้น 5-10% นอกจากนี้ ADVANC ยังเป็นอีกหนึ่งหุ้นใหญ่ที่เด่นเรื่องปันผลสำหรับคาดการณ์การจ่ายปันผลในช่วง 2-3 ปีข้างหน้ายังอยู่ในเกณฑ์ดี โดยคาดว่าจะจ่ายเงินปันผลได้มากกว่า 6 บาทต่อหุ้น คิดเป็น Dividend Yield ราว 3.5% ด้านความเห็นนักวิเคราะห์ใน IA Consensus ทุกโบรกที่ออกบทวิเคราะห์ต่างแนะนำซื้อหุ้น ADVANC มี upside ในปีนี้กว่า 20% เนื่องจากมองว่า ADVANC ได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว มีฐานะทางการเงินแกร่ง เด่นที่ปันผลสูงมากกว่า 3% ควบคู่กับการวางรากฐานระยะยาวใน 5G แม้ ADVANC จะมีพื้นฐานแกร่งทั้งฐานะการเงินโดนผลกระทบจำกัดจากโควิด -19 จนถูกมองว่าได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว แต่ด้วยภาพการลงทุน 5G ที่ไม่ชัดเจน แตกต่างออกไปจากการลงทุน 4G ความไม่ชัดเจนนี้จึงเป็นปัจจัยที่นักลงทุนต้องไปทำการบ้านต่อ ว่าจะเอายังไงดีกับหุ้น ADVANC